โก้ไปไปใส่
ไปสกไปไงแล้ว
ไปเมืองเฟือง ไป ไปเมืองเฟืองเมืองที่แบบว่าเขาเจ้าอันเซาฮิตแล้วเขาค่อยไปนะทุกคน
ไปพัทยา
ไปยามฝน
แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าอันสิไปเมืองเฟืองหรือไปทะเลเบิ่งแบบสุดลายดอง
ไปประจนภัย
แต่ละคน
แต่ว่าจะกลายเป็นผู้ประสบภัย
คือแบบ เอออันนี้สาวเวียดบ่เข้าพักเข้าพวกอันนี้ เบิ่งแต่ส่งก็กินค่ะ เดี๋ยวไปฮอดแล้วแลนจะไปเบิ่งรีวิวให้เบิ่งเดี๋ยวว่าแบบอยู่คุณค่าห้องค่าบรรยากาศอะไรทำไมเป็นอะไรจะไปเบิ่งนำกัน
เอาเอาแมงวันไปนำตัวหนึ่งเนาะ
บาย
มุ่งหน้าเข้าไปทางด่วนแล้วเด้อทุกคนสำหรับออกทางด่วนหินเหิบจะตกอยู่แสนกว่าๆแก่ๆนะจ๊ะ แล้วเราก็เข้ามาเมืองเฟืองแล้วเด้อจะเห็นภูเห็นผาคล้ายๆวังเวียงเลยทุกคน เดี๋ยวแลนจะพาไปเบิ่งว่าฮอดเรือนแพแล้วบรรยากาศมันจะเป็นจั่งใดเนาะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งกันตามเคยเด้อทุกคนเด้อ ไผอยากได้เครื่องแบรนด์เนมนะจ๊ะ ทักแฟนเพจนี้มาเลยเด้อ ของแท้แน่นอนบ่จกตากันเด้อ ฮอดกันแล้วเด้อทุกคน ซึ่งว่าเรือนแพของเพิ่นจะตั้งอยู่แคมทางแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นคันไดสูงชันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อน แล้วก็ไปให้พนักงานเพิ่นมายกเครื่องช่วย เพราะว่าเราได้เกียมเครื่องมาเดะ เพิ่นบอกว่าเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวามาเลย เดี๋ยวเราไปซอกเคาน์เตอร์เพิ่นก่อน เคาน์เตอร์เพิ่นหั้นอยู่แจสุดพู้น เดี๋ยวย่างไปถามกันก่อนว่าเราได้ห้องเบอร์ใด และห้องที่เราได้ในมื้อนี้ให้ทุกคนเดาว่าห้องเบอร์หยัง
เบอร์สิบสิบเอ็ด สิบสิบเอ็ด
หลังจากได้ห้องแล้วเราก็มายกเครื่องยกของกันเลย พวกเล่นได้เอาตั้งปิกนิกมาเด้อเพื่ออยากให้ได้บรรยากาศแบบชิลๆเพราะว่าถือกีตาร์มาสองหน่วยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ ลาแล้วก็ฮอดละเด้อห้องของเรา ซึ่งบอกเลยบรรยากาศห้องคืออย่างรูปที่กะเจ้าเอาลงหั้นเลยทุกคนเป็นเตียงกว้าง น่าจะนอนได้สี่ห้าคนพู้นแหละ แล้วก็มีแอร์มีหยังให้พร้อมครบเซต เดี๋ยวแลนจะพาไปเบิ่งห้องน้ำกันเด้อว่ามันเป็นจั่งใด สำหรับห้องน้ำเองนี่สามารถถ่ายเบาได้เด้อแต่ถ่ายหนักบ่ได้ เพิ่นจะมีน้ำอุ่นน้ำหยังให้พร้อม แล้วก็มีบ่อนใส่ไม้ถูคอกถูแข้วเนาะ ย่างเข้ามาเบิ่งบ่อนอันเกาะเสื้อผ้านี่เด้อทุกคนก็จะมีน้ำร้อน มีกาแฟอิหยังให้เรากินตอนเช้า แล้วก็จะมีแว่นอิหยังให้สาวๆได้แต่งหน้าแต่งตากันพร้อมเด้อ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านนอกเด้อทุกคน โอ้โห ฟินแฮงสวยแบบนี้เลย ทางหน้าก็จะเป็นเรือนแพอีกจ้า ส่วนทางข้างนี่ก็จะเป็นแพยาว เราสามารถเอาอาหารมาแต่งเองได้ ซึ่งมื้อนี้พวกแลนก็เฮ็ดเมนูง่ายๆ ปิ้งๆย่างๆเนาะ ก็จะมีฮอทดอก ลูกชิ้น มีปิ้งซี้น ปิ้งนม แล้วก็จะมีเตา มีหยังหั้นละแม่น ร้านเรือนแพเพิ่นหั้นน่ะมีให้เด้อทุกคน แนะนำว่าให้เอาถ่านมาเองเนาะ เพราะว่าถ่านเพิ่นก็มีอยู่นี่ถุงหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันเปียกน้ำดังบ่ขึ้นหั้นนะ ก็เกียมเครื่องปรุงเครื่องหยังมาพร้อมเด้อทุกคนสำหรับไผที่จะมา
เออบรรยากาศดีแต่ฮ้อนเด้อทุกคนเด้อ
มื้อนี้
โดย
เป็นคนดัง
แม่นแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อคนดัง
เจ้า เทียบต่อไป ฮ้อนแฮง เราสิเฮ็ดเมนูอย่างก่อนแล้วต้มไก่
ต้มไก่
ใส่ละไก่
ลืมซื้อไก่ เก็บเครื่องต้มมาครบแต่ไก่บ่มี
วุ่นวุ่นซูมไปเลยเครื่องต้มไก่พูด ไก่เด้ไปถามเลยไปถามเลย
เออ ต้มไก่มีแต่
ไก่เด้
ลืมไก่
โอ้ประธานนี่ลืมไก่นั่นเลย
อาหารลืมไก่ ใครไปลงธุรกิจอยู่ตอนมานะ เพราะว่าเขาก็รุ่นอยู่ว่าเขาที่ชื่อเขาที่เจอแท้ได
ยังมีบอลให้ลงน้ำอีกเด้อทุกคน เฮ้ย ลงไหม เสียดายอย่างเดียวทุกคนเสียดายน้ำมันขุ่นเพราะว่าพวกแล่นมายามฝนนะเนาะถ้าเป็นน้ำใสนี่คือแห้งซิฟินกว่านี้เลย อันนี้บรรยากาศปิงซีนโอ้โหได้วิวสุดๆเลยทุกคนเดี๋ยวแล่นจะพาไปเบิงวิว
โอ้ย คัดวิวกระดอ
ต้องขอโทษทุกคนหลายๆสองคนที่เขาอยากเข้ากล้องเนาะมาสิถ่ายแบบอาหารแล้วให้มันได้วิวมาซ่าน จังเมน
เต้เขาตกน้ำให้เนี่ย เต้เขาตกน้ำให้เนี่ย เขาจะมีถ้วยมีครกมีอย่างให้พร้อม ท่านผู้ใดมาแบบบ่อยากพกมาก็ได้แต่เฮาบ่ฮู้เด้มาเทื่อแรก
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาจ้านี่ที่บอกว่าเอาตังมามันก็จะได้ฟิลก่อนเนาะตังบัวบัวมันตังกระเจ้าแต่เราอยากนั่งตังปิกนิก
ซิว
ชิวอยู่
สิดีดกีตาร์ซิวๆต่อ
ดีนะสงสัยเขาจะได้ดีดเพลงนี้แล้ว
รู้สึกบ่ซิวเลยทุกคน เดี๋ยวว่าเบิ่งตอนแรงๆก่อนว่ามันสิเป็นยังไงว่าเขาสิได้ดีดกีตาร์บ่
รุ่นเนาะ
แต่อากาศนี่ถือว่าฮ้อน
โมงแล้วก็ให้ปิดไฟ
มีห้อง
เสียงเพลง
มีห้องแอร์ให้อยู่แต่ว่าฮ้อน
ชิวในห้องแอร์
เขาจะบ่มีพัดลมให้ เดี๋ยวแลนซีมาทายแถวแรงๆให้เบิ่งอีกบัดหนึ่งเด้อ
ไม่ปานแบบอันไปสั่งฮานมาเลย แต่งหน้าได้แบบเป็นตาแซมแหงกุ้งแช่น้ำปลาเด้อทุกคนกับวิวธรรมชาติดื่มด่ำกับธรรมชาติจ้า ตามด้วยปิ้งซีนปิ้งนมของเฮาอันนี้กับแกมกับเบียร์นี่ถือว่าสุดยอดเลยอันนี้ก็เฮ็ดเองเลยทุกคนบ่ได้สั่งใด เมื่อกี้เล่นว่าเซลเลยแมันบอกทุกคนมาเจอนี่ มันจะมีเฮือผ่านไปผ่านมาแบบบ่ซิลเลยบ่คืออย่างที่คิด แต่พอตกตกแรงไปหน้อยนึงมันก็จะเริ่มสงบหน้อยนึงแล้วทุกคนเดี๋ยวแล่นพาไปเบิ่งบรรยากาศอีกรอบนึงคือบอก ฟินเฮงเยียบหูอยู่ใดตอนนี้นะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาเบิ่งมันก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะนะ เดี๋ยวแวะมาหยอกเอื้อยอีกบันหนึ่งโกนที่ว่าสิต้มไก่ที่แท้กะต้มข่อยค่ะนะทุกคน
ขอถามอีกมาหนึ่งสีต้มไก่ให้กินว่ะ
แมนตอนแรกว่าสิต้มไก่
แล้วไก่ดิ
ไก่ลืม ไก่ลืม
แล้วสิต้มยังให้กินมาดิ หัวชีไข่
กันยังว่าต้มหัวจิงไข่
ต้มเครื่องต้มไก่
เชฟเลยถามเชฟเลย
เชฟบอกว่าต้มเครื่องต้มไก่
เชฟบอกว่า แมนเอาไก่
เพราะว่าไก่ถูกต้มแล้ว
ไก่ถึกต้มแล้ว จังน้อยกระสาวสวรรค์ถึกต้ม
อ๋อ บ้า ไอ้ายค่อยสิไปกล้าต้มเนาะ
พออายเจ้าสิต้มไก่โอเค
เอ อขนาดอันเราว่าว่าเราสิต้มไก่ให้ค่อยกินได้ทุกคน เรายังต้มค่อยด้วยการที่บ่ซื้อไก่มาเนี่ยเห็นบ่
คอยบ่ได้ต้มคอยลืม
ตกแลงๆมาเด้อทุกคน เดี๋ยวแล่นพาไปเบิ่งบรรยากาศ ซึ่งบรรยากาศบอกเลยฟินแฮง เห็นไฟแบบเหลืองๆอ่อนๆเย็นสบายตาพร้อมกับกินเบียร์เบาๆนะทุกคน คือมันจึ้งมันได้หั้นนะ และเราก็สิได้โฟกซองบ่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเด้อทุกคนว่าเราสิได้โฟกซองบ่ แต่ว่าเรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดก่อนอันนี้ประเด็น
เปิดมากลางมาได้ เอาเอาเอาเทียนดับแอร์ออกไปแม่
ออกมาตี
โอ้ ออกไปแอร์ โอ้ย เทียนจีดับ เนี่ยดีดูบ่ฟัง
ยังไม่ได้แต่งหน้า
พี่บอยแต่งหน้า
สำหรับปีนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอให้น้องมีความสุขหลายๆเด้อ หาเงินมาหลายๆแล้วมาเลี้ยงเอื้อยแหน่ <laughs> และเราก็ได้เสพสดตามที่ขอทุกคน เพราะว่าเราไปขอทางข้างว่าให้ขอเสพเพลงนี้
นี่ยังน้ำหอมใช้สบู่ยังไงเด้อ
ว่า
มันน่าจะมีแก๊สแบบตีกลับ
เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่ตรงฉันตรงนี้นานๆ
กว่าสิได้แบบชิลๆแบบนี้นะทุกคน ก็ตกจนฟ้ามืดพู้นแหละทุกคน เพราะว่าเรามันสายชิลเด้เนาะ อืม ส่วนอีกวงนะทุกคนแน่นอน มันก็ต้องหาเงินตามเคยนะทุกคน แล้วมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้ากันเด้อทุกคน แล่นน่ะอยากแบบจิบกาแฟ ร้อนๆตามโดยบรรยากาศชิลๆแต่ไปเบิ่งกันเด้อ
ชิว กำลังว่าชิว
เอาล่ะ ทริปนี้ก็จบไปเพิ่นมีอาหารเช้าอาหารหยังให้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเด้อ บ๊ายบาย.